หมุนแบบนี้ขอฟรีได้ไหมฟีเจอร์ของเราวันนี้บวกกันไป หมื่นสี่พัน แบบนี้ไหลต่อยาวๆคุณผู้ชมไหลต่อยาวๆจังหวะนี้ขออีกทีได้ไหมโอ้โหคุณผู้ชมดอกนี้ดอกเดียว หมื่นห้าพันสี่ร้อย ไปดิเอากราบสวัสดีคุณผู้ชมมาอยู่แบบแปด พี จี นะคุณผู้ชมนะวันนี้อยู่เกม Mahjong Ways สองคุณผู้ชมกับทุนหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคุณผู้ชมวันนี้มาจัดกันให้ดูนะคุณผู้ชมกับทุนน้อยร้อยลีลากันอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะทุนวันนี้จะเยอะกว่าคลิปปกตินิดหน่อยนะคุณผู้ชม เอาว่าทุนหนึ่งร้อยสี่สิบก็เป็นเลขที่ดีคุณผู้ชมเลขหนึ่งเป็นเลขของการที่เราเป็นผู้นำนะคุณผู้ชมนำทรัพย์นำเงินกลับบ้านคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมไปเราไปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม bet แน่นอนว่าต้องหารประมาณยี่สิบอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะหารสิบไม่ได้คุณผู้ชมมันจะ น้อยไปคุณผู้ชม สำหรับเทคนิคของเราก็เหมือนเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะหารยี่สิบถึงห้าสิบนะคุณผู้ชมสำหรับ bet นะ ค่ายก็เป็นยูสใหม่คุณผู้ชมแบบแปด พี จี วันนี้นะ ไปกันต่อตัว Y มาสวยๆอย่างนี้ยังไงก็จ่ายคุณผู้ชมได้เปลี่ยน bet Y อย่างสวยแบบนี้เต็มหน้ากระดานแบบนี้คุณผู้ชม ดอกแรกของเรามาแล้วว่ะคุณผู้ชม นะ มาแล้วว่ะ โอเคเราเปลี่ยน bet กันไปหารยี่สิบเหมือนเดิมคุณผู้ชม bet เท่าไหร่ได้เอ่ยสามสิบไป วิธีการเล่นง่ายๆคุณผู้ชมนะ ยี่สิบไม่ถือว่าเป็นการที่เสี่ยงไปหน่อยแต่ว่าแบบนี้ก็ต้องได้ ฟีเจอร์บอกคุณผู้ชม นะ หมุนฟรีสิบครั้งไป Y สวยๆสำหรับวันนี้ต้องเป็นตัว Y ที่มาจากแถวสามแบบนี้ให้เราไปแค่ไหนกันเชียวแต่ว่าโอ้โห ได้คูณทรงคูณสี่ไม่เคยจะได้คูณสี่คูณหกไป วัดวัดกันไปเลยมา โอเคนะคุณผู้ชม โอ้โหว้าวแดกสะแหลกขาดแต่แบบนี้ตัวคูณมาหกไหมโอ้โหไม่ให้หกว่ะคุณผู้ชมแต่ดอกนี้ก็ได้นิดเดียวเลยคุณผู้ชมยังไม่ถึงสะไม่ถึงสิบเท่าเลยนะ โอ้โหเจ๊งว่ะคุณผู้ชม ถึงแม้มันจะกำไรก็ตามแต่มันจ่ายแบบนี้ถือว่าถ้าเกิดเราซื้อฟีเจอร์ถือว่าเจ๊งนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหวายได้คูณเท่านี้สิบเท่า สิบเอ็ดเท่าสิบเท่าครึ่งคุณผู้ชม โหวันนี้นะ ไปกันต่อคุณผู้ชม bet ห้าสิบไปเลยนะคุณผู้ชมหารยี่สิบเหมือนเดิมนะบวกลบได้คุณผู้ชมนะ ไปกันต่อเลยคุณผู้ชม หมุนยาวๆไปนะ วายมาสวยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ให้เราคูณสามให้ไหมไม่ให้หมดคุณผู้ชม โอ้โห อยากได้มันไม่เคยจะให้นะคุณผู้ชมนะ ยูสใหม่แท้ๆคุณผู้ชมแต่ว่าถือว่ากำไรอยู่นะคุณผู้ชมนะคูณร้อยสี่สิบบาทกำไร
ยังอยู่ปะเนี่ย
เรามาเท่านี้แล้วนะ อยู่ โอ้โหคุณผู้ชม เกินไป ขอ bet ร้อยเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอเคนะคุณผู้ชม บวกกันไปต่อยาวๆคุณผู้ชม ขอได้ไหม ให้ได้เปล่าจังหวะนี้ ขอได้ไหมให้ได้เปล่าคุณผู้ชมแบบนี้ สองพันเจ็ดร้อย อิ่มๆเลยนะคุณผู้ชม ขอบวกต่อได้ไหม bet ห้าร้อยไปคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะ ขอ scatter ได้ทีเลิกคุณผู้ชม ทีเดียวเลิกคุณผู้ชมได้เลิกว่ะจังหวะนี้นะ หมุนสิบครั้งน่าจะได้เลิกเลยคุณผู้ชม หมุนแบบนี้ขอฟรีได้ไหมฟีเจอร์ของเราวันนี้บวกกันไป หมื่นสี่พัน แบบนี้ไหลต่อยาวๆคุณผู้ชมไหลต่อยาวๆจังหวะนี้ขออีกทีได้ไหม โอ้โหคุณผู้ชมดอกนี้ดอกเดียว หมื่นห้าพันสี่ร้อย ไปดิ เลขสวยเลยนะคุณผู้ชม แต่ผมไม่ชอบเลขศูนย์เยอะๆเลยว่ะมันเป็นเลขไม่ดีคุณผู้ชมนะ ครั้งที่แปดแบบนี้โหเลขสวยของเราซะด้วยแต่ว่าไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม หมื่นห้าพัน วันนี้ถือว่าโอเคคุณผู้ชมนะ ไปกันชิวๆจังหวะนี้นะคุณผู้ชม ไปกันชิวๆ กิวกิวปิวปิวไป หกพัน คุณผู้ชมไปกันต่อไหมจังหวะนี้อีก สามพัน คุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมเอาไปกันดิ เก้าเจ็ดไปคุณผู้ชม แต่เราเบ็ดห้าร้อยนะคุณผู้ชมนะยังไงก็คุ้มแล้วนะจังหวะนี้ ไปกันห้าสิบเท่านะคุณผู้ชม โอเค เออวายมาสวยๆแบบนี้ได้เล่นไหมได้เล่นว่ะคุณผู้ชมอืมวายสวยๆแบบนี้ได้เล่นว่ะคุณผู้ชม มันให้เราอยู่นะ
Oh my
โอเคจังหวะนี้อือหือคุณผู้ชม หมื่นสามกันไปนะ โอเคยังเหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายหนึ่งครั้งสุดท้ายมันจะให้เราหรือเปล่าคุณผู้ชม โอเคยังไม่ให้คุณผู้ชมนะถือว่ามันให้เราเยอะแล้วนะคุณผู้ชมนะวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันกับทุนหนึ่งร้อยสี่สิบบาทของเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ แปด พี จี คุณผู้ชมไว้เจอกันครับ